สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ วันเวอร์
Wènwěr วันนี้นะคะเราสองคนจะมา react เพลงของวง JO1 นั่นเองนะคะ
JO1
ชื่อเพลงว่า We Alright นะคะ เป็นแบบ performance video เนาะ
ใช่
เพิ่งปล่อยมาน่าจะเมื่อวานหรือว่าวันซืนนี่แหละ
เหมือนจะ
จำไม่ได้แหละ
เมื่อวานหรือเปล่า
เมื่อวานเปิดดูน่าจะ6ชั่วโมงที่แล้ว ก็น่าจะเมื่อวานแหละเนาะ
อ่ะอย่ารอช้าค่ะเราไปดูกันดีกว่า ไป
ต้องสุขใจแหละ เออ
โอ้
อืม เออ อืม โอ้ยเคโกะ
ถ่ายแบบนี้ก็ดีนะมันแบบฟ้าฟ้าทั้งหมดอะไรอย่างนี้
เออ ภาพสวยด้วยเนี่ย
เออ
โอ้ โอ้ยทาคุมิ อ๋อเลนใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ทันได้มอง
โอ้ ทำไมหล่อขนาดเนี้ย สุดท้ายก็ดี
เฮ้ยหล่อทุกคนเลยนะ
เมนเองแบบเยอะไปหมดอะ
โอ้
อืม เพลงน่ารักเชียว
อืม
เมื่อกี้ชีโอปะมองไม่ทัน
ใช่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 
ถ้าเต้นถ้าเต้นวงนี้ก็จะเป็นแถวอย่างนี้ค่ะ
โอ้ทุกกี่หล่อ
มาก
แต่ชุดดีนะ
ใช่ อัลบั้มเนี้ยชุดแบบดีมากอะ
อืม
โอ้ยเลน หล่อมาก โอ้ มีเบาหน้าพระราชทานนะคะเนี่ย
โอ้โห
หล่อมาก
แล้วพอพื้นหลังมันฟ้ามันแบบ
มันยิ่งแบบ
เด่นอะ
เลนหล่อมากเลย
เพลงก็ดีอยู่นะ
ใช่ เมื่อกี้จุนกิคือแบบ
อืม
โอ้ คือชีอมผมสีนี้สวยแบบเออไม่ใช่หรอ
คือ <laughs> ผมสี
มันนี้สวยแล้วน้องก็หล่อมาก
ออร่ามันแบบมาขับกับผิวอะ
เออ
มุมกล้องก็แบบ
ดี ชอบนะชอบอยู่แบบเนี้ยดูแบบเนี้ยมากกว่าอยู่ในฉากที่เซตอะ
เออจริงจริงจริง
เออ
คือไปถ่ายนอกสถานที่แต่แบบจริงแค่เต้นก็โอเคอะ
เออเพราะเห็นหน้าน้องๆชัดด้วยอะเออ
เออ มีคนติดแล้วหนึ่ง โอ้โห
โอ้ จุงกิ
ตายค่ะ ช็อตนี้คือแบบ
โอ้ my god ดีมาก น้องมองกล้องได้แบบ
ดี
โอ้ ทำไมหล่อขนาดนี้อะ
ก็คือแบบดีอะดีมากๆอะ
เว้ยอัลบั้มนี้โตขึ้นเยอะมากตั้งแต่เพลงแรกใช่ไหม เออชื่อเพลงอ่านไม่ออกตั้งแต่เพลงแรกอะก็คือแบบดูโตมากคืออัลบั้มนี้คือดูโตกว่าแบบ อัลบั้มก่อนๆที่ผ่านมา
มันก็ต้องตามไปนี่ไง
เออตามแบบ
ตามการ
ตามกาลเวลาอื
comeback อะไรอย่างนี้
ม
แต่โดยรวมแล้วดี
ดีมาก
เพลงดี แล้วภาพ MV ก็สวยทุกคนหล่อมาก
ใช่ ก็คือใครที่ยังไม่ได้ดูก็คือไปดูนะทุกคนคือดีมากจริง
ใช่ก็ไปดูกันได้ ก็วันนี้นะคะ เราสองคนนะคะ จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย